เอ๊ะ ห้ามเห็นกู ทำดีๆ เดินดีๆว่ะ เดินดีๆนี่นะจับไม้เดินนี่นะ ไม่ต้องไปจับตรงโน้น จับตรงนี้จับตรงนี้ <laughs> บอกให้จับตรงนี้ เอาเดินไปเดินไปปะ เดินไปปะ เมา บอกให้จับ ห้ามจับตรงนั้นจับตรงนี้ จับตรงนี้ <laughs> เอาเอาเดินไปเดินไปเดินไป นี่โคตรดื้อ อ่ะเดินไป <laughs> อะไร เออ เออ เอายืนดีๆจับเดินดีๆ รองเท้าสวย รองเท้าสวยจ้า
ใช่ ไม่เห็นในเฟซ
<laughs>